สวัสดีครับรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับวันนี้ผมอยู่ที่อาคารรัฐสภาเกียรติกายกรุงเทพมหานครครับเพื่อติดตามการประชุมรัฐสภาในการเลือกนายกรัฐมนตรีรายละเอียดนั้นไปติดตามในห้องประชุมรัฐสภาได้เลยครับ
การตรวจนับคะแนน เสร็จแล้วนะครับ ผมขอประกาศมติที่ประชุมทราบตามข้อบังคับข้อ 60 และข้อ 37 นะครับ ผลการลงคะแนนเสียงมีดังนี้นะครับ เห็นชอบ 482 เสียง ไม่เห็นชอบ 165 เสียง งดออกเสียง 81 เสียงนะครับ เป็นอันว่า นายเศรษฐาทวีสิน ได้รับคะแนนเสียงเห็นชอบมากกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา ดังนั้นจึงถือได้ว่า มติของที่ประชุม เห็นชอบการแต่งตั้ง นายเศรษฐาทวีสิน ให้เป็นนายกรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 272 วรรคหนึ่ง
นะครับจะมาพูดคุยกับดร.บุญยงค์ จันทร์แสงครับหัวหน้าพรรคประชาไทยนะครับในทิศทางที่จะดำเนินการทางการเมืองต่อไปอย่างไรสวัสดีครับท่านหัวหน้าครับ
ครับสวัสดีครับท่านอาจารย์วิชิตครับ
ครับในนามของพรรคประชาไทยคราวที่แล้วมีการส่งสส ลงสมัครไหมครับ
ครับเมื่อครั้งที่แล้วเราก็ส่งผู้สมัครสสทั้งแบบเขตและแบบบัญชีรายชื่อ ตามที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ แล้วก็ทำตามกติกาครับ
ครับในการเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคประชาไทยจะส่งผู้สมัครอีกไหมครับ
ครับเรา ครั้งหน้านี่ระยะเวลาก็อีก น่าจะอีกหลายปีนะครับแต่เราก็คาดการณ์ว่าเราต้องส่งสสอยู่แล้วเพราะว่าเราผ่านการรับสมัครเลือกตั้งสสทั้ง2กติกามาในปี62และปี66มาแล้ว2ครั้งครับนะครับ
แสดงว่าในพรรคประชาไทยมีสาขาพรรคมีตัวแทนพรรคการเมืองพร้อม
พร้อมอยู่แล้วครับพร้อมที่จะส่ง ทุกทั่วทุกจังหวัดอยู่แล้วครับแต่ว่าเราต้องดูสถานการณ์ ทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งว่าเรา พรรคมีความพร้อมมากน้อยเพียงใดในอนาคตครับ
ครับถึงแม้ว่าพรรคประชาไทยยังไม่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะถือเป็นพรรคการเมืองหนึ่งในทะเบียนพรรคการเมือง วันนี้มีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องการเลือกนายกรัฐมนตรีในสภาครับ
ครับก็ขอขอบพระคุณครับการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะครับเรายังไม่ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งแบบเขตและแบบบัญชีรายชื่อแต่เราก็มีคะแนนที่พี่น้องประชาชนให้คะแนนเป็นคะแนนบริสุทธิ์พอสมควรนะครับเราคาดการณ์ว่าเราคงจะมีสสแน่นอนในอนาคตนะครับและในวันนี้มีการในรัฐสภานะครับมีการ โหวตนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศนะครับก็ ในเวลาเดียวกันนี้เลยนะครับทราบข่าวแล้วว่า นายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยเป็นของพรรคเพื่อไทย ตามที่แกนนำพรรคเพื่อไทยได้แถลงข่าวเมื่อวานนี้ก็ยินดีกับท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่30ของพรรคเพื่อไทยก็หวังว่า ตามที่แกนนำพรรคเพื่อไทยได้แถลงข่าวไว้ในการจัดตั้งรัฐบาลพิเศษเพื่อจะมาแก้ไขสลายขั้วความขัดแย้งนะครับหรือสลายขั้วหรือข้ามขั้วก็แล้วแต่นะครับผมก็หวังว่าในนามของหัวหน้าพรรคประชาไทยหวังว่ารัฐบาลชุดนี้คงจะสร้าง ผลประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าเรื่องของวิกฤตต่างๆ ที่เกิดขึ้นในประเทศในขณะนี้นะครับคงจะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้ดีขึ้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยพรรคประชาไทยยินดีด้วยครับ